สวัสดีครับ วันนี้คนบ้า มาสอนวิธีการใช้งานกฎ 17 วินาที ทุกท่านเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมครับกฎ 17 วินาทีคืออะไรนะครับไปดูคลิปผมก็ได้นะครับคือกฎ 17 วินาทีหมายความว่า ท่านอยากจะสำเร็จ เรื่องอะไรท่านอยากได้อะไร ให้ท่านคิดถึงสิ่งนั้นเป็นระยะเวลา 17 วินาที สมมุติว่าท่าน อยากจะสำเร็จในงานให้ท่านคิดในเรื่องของงานของท่าน ให้ ได้ 17 วินาที ทำทุกๆวันนะครับหลายๆคนรู้แล้ว อยากรวยอยากมีความสุขอยากมีเมียอยากมีครอบครัว อยากมีรถอยากมีบ้านอยาก ทุกอย่างที่อยากได้อะ ให้คิดทุกวันวันละ 17 วินาทีและสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนี่คือกฎ 17 วิแต่ ทุกคนไม่รู้วิธีการใช้งานจริงของมันนะครับจริงๆมันมีวิธีการใช้งานวิธีการใช้งานนะครับไปใช้หลัก ของนิโคลัส นะครับเทสลา หลักของนิโคลัสเทสลานะครับก็คือ369ถ้าเอา ศาสตร์ของนิโคลัสเทสลามาใช้กับกฎ17 วิจะได้ผล มีคนทดลองแล้วครับ45 วัน เห็นผลนะครับเดี๋ยวสมมติว่าผมอยากจะมีเงินสัก ล้านหนึ่งในบัญชี วิธีการก็คือให้คุณคิดเรื่องเงินล้านเนี่ยให้ได้17 วินาที และใน1วันท่านต้องทำสูตร3 6 และ 9 เมื่อท่านคิดได้ละ17 วิเป็นเรื่องดีๆเรื่องความสุขเรื่องครอบครัวเรื่องความฝันรางวัลชีวิตเรื่องสุขภาพร่างกายความสำเร็จในงานอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีคิดให้ได้17 วินาทีและมาใช้สูตรของ นิโคลัสเทสลาก็คือ3 6 9ตื่นเช้ามา17 วินาทีที่ท่านคิดคือเรื่องอะไรท่านเขียนใส่กระดาษก็ได้เขียนเลยครับเขียนเลย โดยใช้สูตรแรกตอนเช้าใช้สูตร3ก็คือให้เขียน ออกมา17 วิ พอได้แล้วให้ท่านเขียนซ้ำไปอีก17 วิแล้วเขียนซ้ำไปอีก17 วิให้ได้3นะ แล้วตอนกลางวัน ตอนเที่ยงตอนบ่าย ท่านมาทำอีก เอาเรื่องเดิมนั่นแหละมาเขียนอีกหรือถ้าไม่มีเวลาเขียนให้คิดเรื่องนั้นซ้ำๆให้ได้ นะครับ17 วิทั้งหมด6 ครั้ง <laughs> ให้ได้6 ครั้งเมื่อกี้3นะตอนเช้า3ตอนบ่ายอีก6แล้วตอนเย็นตอนค่ำ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งเขียนก็ได้หรือนึกก็ได้ให้ได้9 รอบ 3 6 9 ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ มีคนทดลองแล้วมันสำเร็จภายใน 45 วัน คือเขา เรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับลองไปดูคลิปเก่าผมได้นะฮะคือกฎเนี้ยนะครับนิโคลัสเตสลาเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นนะครับเขามีสิทธิบัตรหลายพันสิทธิบัตรที่เขาคิดค้นขึ้นเอง เขายึดติดกับศาสตร์ตัวเลข369ของเขาแล้วเวลาเขาอยากจะผลิต อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง และเขาก็ใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งนี้และเขาก็ใช้ศาสตร์นี้เลย เขาบอกว่าสมมุติว่าเขาอยากจะสร้างโทรศัพท์สักหนึ่งเครื่อง เขาก็คิดว่าโทรศัพท์นี้มันทำอะไรได้ปุ๊บนู่นนี่นั่นภายใน17วิเนี่ยคิดปุ๊บแล้วเขารู้แล้วว่าโทรศัพท์มันทำอันนี้ได้ แต่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะผลิตยังไงแต่เขาคิดว่ามันใช้ได้และเขาก็คิดซ้ำๆเช้า3รอบ ตอนบ่าย6รอบตอนค่ำอีก9รอบและเขาก็ผลิต สิ่งนั้นได้นี่คือ17วิ บวกด้วย3 6 9ลองไปทำกันดูครับใครทำแล้วเห็นผลมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ